สงสาร นั้นยาวไกล สัตว์ทั้งหลาย ต้องเวียนว่าย เวียนเกิด แล้วเวียนตาย หลงทาง คำว่า ดี ดีหน่อย ขึ้นสวรรค์ หลงสุขกาม ก็มากมี ดวงนี้ แสนโชคดี มีวัด
สุขกายสุขใจปลอดภัยนะครับ สบายดีไหมหลวงปู่ดอน หลวงปู่ดอนมาเยี่ยมวันนี้ ขอฟังอีกต่างหากนะครับ ขอฟังโอวาท นัตถิ ขันธาทิสาทุกขา ทุกเสมอด้วยขันย่อมไม่มี มีขันไหม มีขันไหม ขันก็อยู่ที่อัตภาพกายใจของเรานี่แหละนะครับ ทุกเสมอด้วยขันไม่มีเนี่ยท่านกล่าวว่า บริหารนั่นเองนะครับ การบริหาร อื่นใดที่จะมาเป็นทุกข์เป็นความลำบากเท่ากับเสมอด้วยการบริหาร ชีวิตอัตภาพกายใจนี้ไม่มี ท่านก็เลยบอกว่าทุกข์เสมอด้วยขันไม่มีนะครับ ในขณะที่เป็นอยู่เช่นนี้ ชาวโลกทั้งหลายก็ยังเข้าใจว่า ขันมันเป็นตัว สุขอยู่นะครับ โดยเฉพาะ ตัณหาความเพลิดเพลินนี่ก็เป็นขันตัวหนึ่ง สุขเวทนา ความทรงจำ ที่ น่าประทับใจทั้งหลาย พวกนี้คือขันทั้งหมดเลย นะเป็นตัวล่อทำให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยเข้าใจว่า ขันเนี่ย ไม่ได้ทุกข์นะครับเพราะว่ามันมีความรู้สึกดี มีความ ประทับใจที่ดีๆใน หลายๆอย่างนะครับ แต่ว่าท่านผู้รู้แจ้งแล้วหรือว่าผู้ยังไม่รู้แจ้งก็ตามถ้าลองวิเคราะห์จริงๆพิจารณาจริงๆก็จะเห็นได้ไม่ยากนะครับว่า มันต้องบริหารกันทั้งวี่ทั้งวัน นัตถิสันติปรังสุขขังสุขเสมอด้วยความสงบไม่มี สงบในที่นี้ก็สงบจากกิเลสสงบจากขันธ์นะครับ อันนี้ก็ เมื่อเราได้มาแล้วนะครับขันธ์นี้ วิธีจะไปหาความสงบทีนี้ วิธีจะบริหารขันธ์ไปด้วย แล้วก็ไม่ใช่บริหารรอให้มันตายไปเฉยๆนะครับ เพื่อก้าวไปสู่ความสงบในแต่ละวันด้วยเนี่ย ก็ต้องมาดูหัวข้อที่พวกเราสนทนากันค้างอยู่นะครับ สัมปชัญญะสี่หรือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมที่ว่า วันนี้ก็จะมา ตามลำดับนะครับที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ บอกว่า เธอจงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยสติสัมปชัญญะ ในการก้าวไป การถอยกลับ ก้าวไปถอยกลับในที่นี้เนี่ยสั้นๆนะฮะนึกให้ออกนะ อยู่ในชีวิตสั้นๆเวลาที่เรายืนอยู่ ยืนทำงานอะไรสักอย่างหนึ่ง นะฮะแล้วก็มีการก้าวไปข้างหน้า สองก้าวสามก้าว หรือก้าวเดียวอย่างนี้นะครับ บางทีก็ต้องขยับถอย อันนี้แหละคือก้าวไปถอยกลับ ชีวิตก็ใช้อยู่ปกตินะครับทำอะไรอยู่บ้าง ได้หลายอย่างเลย นะฮะยืน ยืนยืนมนสิการธรรมะ บางข้ออยู่ นะพอดีก็มีเหตุจะต้อง ก้าวไป ขยับไปด้านหน้าสักนิดนึง ก็มีการก้าวไป หรือบางทีก็ต้องขยับถอย ในชีวิตของเราต้องนึกให้ออกนะครับว่า เหตุการณ์แบบนี้อาการแบบนี้มันก็เกิดขึ้นอยู่เป็นไปอยู่โดยปกตินะครับแต่ว่า ปกติที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยสนใจที่จะมาฝึกอะไรเลยนะครับที่มีการก้าวไปการถอยกลับเนี่ย แต่พระพุทธเจ้าสอนว่าต้องรู้ตัวทั่วพร้อม นะครับก็จะมาดูข้อนี้ก่อนนะครับก้าวไปถอยกลับ สัมปชัญญะสี่คงจำได้อยู่นะครับ นะสาตกะ กำหนดประโยชน์คือกุศล ที่จะเกิดขึ้นอกุศลที่จะไม่เกิดขึ้น สัปปายะก็คือ สิ่งใดๆที่เราจะทำแต่เกื้อกูลต่อประโยชน์ที่กำหนดได้แล้ว สาธกะกับสัปปายะเขาทำงานควบกัน สาธกะกำหนดว่าเป็นประโยชน์จึงทำ สัปปายะเข้าไปช่วยว่า เวลานี้เหมาะไหม อย่างนี้นะครับอสัมโคจระก็ไม่ทิ้งกรรมฐานอสัมโมหะก็ไม่หลงความจริง มาดูว่าท่านสอนยังไงนะครับ เวลาท่านอธิบายเนี่ยท่านไม่ได้เรียงหนึ่งสองสามสี่ ท่านก็จะแล้วแต่ท่านจะอธิบายนะครับ การไม่หลงไปจากความเป็นจริง ในการก้าวไปข้างหน้าเป็นต้น ชื่อว่าอสัมโมหะสัมปชัญญะ เนี่ยขณะที่มีการก้าวไปข้างหน้าก้าวหนึ่งสองก้าว สั้นๆนะฮะไม่ใช่เดินยาวๆนะ อ่าสั้นๆแค่นี้เนี่ย ไม่หลงความจริง ยังไงคือไม่หลงความจริงถ้าไม่หลงความจริงเนี่ยจะชื่อว่ามี ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอันนี้นะครับ ท่านขยายว่าเมื่อจิตเกิดขึ้นว่าจะก้าวไปข้างหน้า มันต้องมีเหตุนะครับที่จะก้าวไป เช่นมีกิจที่ต้องขยับไปตรงนั้นนิดนึงอย่างนี้เป็นต้น ไม่ใช่อยู่ดีๆเราไป เราไปทำรูปแบบขึ้นมานะก้าวไปถอยกลับก้าวไปถอยกลับ สร้างรูปแบบขึ้นมาแบบนี้ มันมีตัวสั่งในการสร้าง อะไรสั่งในการสร้างล่ะ ก็เราไง บังคับได้ว่า เห็นไหมล่ะเราบอกให้ก้าวสองก้าวก็ได้เราบอกให้ถอยสองก้าวก็ได้อย่างนี้ มันก็จะมีความรู้สึกเป็นเราแฝงเข้าไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีเหตุอย่างอื่น ตามปกติในชีวิตเมื่อไหร่จำเป็นจะต้องมีการก้าวไปข้างหน้าหรือถอยกลับข้างหลังบ้างเนี่ย นะนั่นแหละการทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมที่ว่านี้ก็จะเกิดขึ้นไปตามอาการปกติ นะครับ เมื่อจิตเกิดขึ้นว่าจะก้าวไปข้างหน้าด้วยเหตุจำเป็นบางอย่าง วายโยธาตุอันมีจิตเป็นสมุฏฐาน ให้ความไหวเกิดขึ้น ธาตุลม เวลาจะก้าวนะครับเราจะ กำหนดอาจจะกำหนดความตึง นะฮะถ้ายังไม่คิดจะก้าวนะฮะความตึงยังไม่เกิดนะ ตึงที่ไหน ตึงที่ขาข้างที่จะก้าวนั่นแหละ มันต้องตึงขึ้นมาก่อน ถ้าไม่ตึง ก้าวไม่ได้นะยืนอยู่เฉยๆนะพอจิตคิดจะก้าวเนี่ยมันก็จะ นักปฏิบัตินะครับอาจจะเห็นทัน มันจะเริ่มตึงขึ้น นั่นแหละนะครับอาการตึงนั่นแหละคือสภาวะของวายโยธาตุ อันมีจิตเป็นสมุฏฐาน เพื่อจิตที่จะให้ความไหวคือก้าวไปเกิดขึ้น อันนี้ก็คือไม่หลงอันหนึ่ง ไม่หลงในอาการสภาวะหนึ่งที่มันตึงอยู่ตรงนี้ โคนขาเนี่ยนะครับ โครงกระดูกอันสมมุติว่ากายนี้ย่อมก้าวไปข้างหน้า มองเข้ามาทีนี้ มันก็จะมีเส้นเอ็นต่างๆโครงกระดูกรวมถึง ทั้งหมดที่มันรวมกันอยู่เนี่ยนะครับ นะที่สมมุติเรียกว่ากายนี้เนี่ยก็จะมีการก้าวไปข้างหน้าด้วยการแผ่ไปของธาตุลม ซึ่งถูกกระทำโดยจิตจิตเป็นผู้สั่ง ไม่หลงอยู่เหมือนพวกคนเขลาย่อมหลงไปว่า ในการก้าวไปข้างหน้าเป็นต้น ตนเป็นผู้ก้าวไป การก้าวไป คือตนเป็นผู้ทำให้เกิด หรือเกิดความรู้สึกว่า ลึกๆเนี่ยนะฮะเรานี่แหละกำลังก้าวไป การก้าวไปเนี่ย เป็นเราเป็นผู้ทำให้มันเกิดขึ้น เราเป็นผู้ทำกิริยาอาการนี้ อันนี้ถ้าแบบนี้คือหลง นะครับ น่าอัศจรรย์ไหมครับว่า มีการไม่หลงในตอนแบบนี้ได้ด้วย ชีวิตเนี่ยการฝึกปฏิบัติธรรมเนี่ยในศาสนานี้เนี่ยนะครับมันรู้ความจริงใน สภาวะที่มีอยู่จริงๆในขณะนั้นได้ นะอันนี้อสัมโมหะนะครับ เมื่อก้าวไปข้างหน้าอย่างนี้ขณะยกเท้าข้างหนึ่ง ขณะยกเท้าขึ้นแต่ละข้าง ธาตุทั้งสองคือปฐวีอาโปจะมีปริมาณน้อย อันนี้อาจจะเห็นได้เลยนะครับถ้าทันนะถ้าไม่ทันก็ผ่านไป ก็จะเห็นว่า ถ้าเรา ถ้าเรายืนอยู่นิ่งๆเนี่ยมันจะรู้สึก หนักๆใช่ไหมครับ แต่เวลาจะยกเท้าขึ้นเนี่ย ความหนักมันจะมันจะลดลง ซึ่งธาตุหนักจะมีสองธาตุธาตุดินกับธาตุน้ำ นะส่วนธาตุลมกับธาตุไฟเนี่ย มันจะมีปริมาณเพิ่มขึ้นมันจึงรู้สึกเบา แล้วก็มีการยกขึ้นได้นะครับ นะนี่สามารถเห็นสภาวะของความเป็นไปของธาตุสี่ได้ ในการเคลื่อนเท้าไปข้างหน้าก็เหมือนกัน ธาตุดินกับธาตุน้ำก็ยังบางกว่า สภาวะนะครับธาตุไฟกับธาตุลมมากกว่า จึงมีการก้าวไปข้างหน้าได้ เวลาลดเท้าลงทีนี้ เวลาจะต้องหย่อนเท้าลงเนี่ย ธาตุไฟกับธาตุลมเปลี่ยนแล้วนะครับจากมากกว่าเป็นน้อยกว่า ธาตุดินกับธาตุน้ำก็จะมากขึ้น ก็จะรู้สึก มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับที่จะเหยียบลงไป นะอันนี้ก็คือถ้าเห็นทันนะฮะ ถ้าเห็นทันนะถ้าเห็นไม่ทันก็ ก็ไม่เป็นไรนะเพราะก้าวต่อไปก็มี นะก้าวนี้ไม่เห็นไม่ทันก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้าเห็นทันเนี่ยมันก็จะมีการไม่หลงความจริงในสภาวะเหล่านี้แหละนะครับ นะพวกท่านก็ลองสังเกตดูนะว่า มันไม่ได้ไปพูดถึงอะไรก็ไม่รู้ ที่มัน อยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบนะครับ พูดถึงที่มีอยู่ตรงนี้ นะที่มีอยู่ในตัวเรานี่แหละนะครับแล้วก็ รูปธรรมมันก็หยาบๆเนาะน่าจะพอเห็นได้นะครับ รูปธรรมและนามธรรมทั้งหลาย ขณะเอาลงขณะกดลงก็เหมือนกันนะครับธาตุดินธาตุน้ำก็จะมากกว่า ธาตุไฟธาตุลมจะรู้สึกได้ว่ามันน้อยกว่าเพราะมันหนัก ความรู้สึกว่ามันหนักหนักกว่าตอนที่ก้าวไปนะครับ รูปธรรมนามธรรมทั้งหลายอันเป็นไปแล้วในการยกขึ้นนั้น ย่อมไม่ถึงการก้าวไปข้างหน้า รูปธรรมนามธรรมอันเป็นไปในการเคลื่อนเท้าไปข้างหน้า ก็ ไม่ถึงตอน กดลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คือแต่ละช่วงเนี่ย อะไรคือรูปธรรมก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม เป็นหลักนะครับส่วนอะไรคือนามธรรมก็คือจิตที่มันสั่ง ความคิดที่จะสั่งเราจะเห็นได้ว่า จิตมันก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นจะวางเท้านะฮะ นะเพราะว่า มันสามารถค้างเท้าไว้ในอากาศได้ไหม ได้จิตถ้าจิตจะสั่งเนี่ย นะพอก้าวไปเอ้ายังไม่ต้องเอาลงค้างไว้เฉยๆก็ได้นะฮะถ้าจิตมันจะสั่งนะ เพราะฉะนั้นตอนยกก็ดีตอนก้าวก็ดีตอนจะเอาลงก็ดี จิตคนละจิตนะฮะ นะจิตตอนยกอันหนึ่งจิตตอนก้าวอันหนึ่งจิตตอนเอาลงอันหนึ่ง อันนี้คือนามธรรมส่วนรูปธรรมก็ดังกล่าวนะครับ นะท่านก็เลยบอกว่า นี้คือความรู้ของอสัมโมหะสัมปชัญญะอุกฤษมาก อุกฤษมากถ้าทันนะฮะ ในข้อนั้นใครคนหนึ่งก้าวไปข้างหน้า หรือการก้าวไปข้างหน้าของใครคนหนึ่งไม่มีอยู่โดยแท้จริง ปรมัตถ์ ธาตุนั่นแหละยืนว่าโดยปรมัตถ์นะครับธาตุนะธาตุดินน้ำไฟลม ธาตุนั่นแหละนั่งธาตุนั่นแหละนอน นะเพราะว่าอาการนั่งนอนยืนเดินเนี่ย มันมีสภาวะอยู่ในนั้นอยู่ นะซึ่งสภาวะ ที่มันแปรปรวนนั่นเองนะก่อให้เกิดอาการต่างๆเช่น อย่างที่กล่าวแล้วว่าเวลาจะยกเท้าขึ้น ธาตุดินกับธาตุน้ำต้องบางกว่า ธาตุไฟกับธาตุลมต้องมากกว่า ถ้าธาตุมันยังคงที่อยู่เหมือนเดิม มันก็ไม่อาจจะก้าวไปไหนได้นะครับ ด้วยว่าจิตอื่นเกิดขึ้นจิตอื่นดับพร้อมกับรูปในส่วนนั้นๆย่อมเป็นไปดุจกระแสน้ำไหลไปด้วยประการฉะนี้ อิริยาบถของเราก็ชีวิตของเราก็ดำเนินไป เรื่อยไปเลยนะครับส่วนไหนผ่านไปแล้วก็ผ่านเลยนะ อ่าส่วนไหนไปถึงก็อยู่ตรงนั้นแต่ว่ามันก็ไม่อยู่นานนะมันก็จะผ่านผ่านผ่านไปอีก การไม่หลงในการก้าวไปข้างหน้าเป็นต้นอย่างนี้ชื่อว่าอสัมโมหะสัมปชัญญะ นะครับอันนี้ในการก้าวไปข้างหน้าถอยกลับ ท่านเน้น ท่านเน้นเรื่องอสัมโมหะในการอธิบายนะครับแต่เราก็ต้องรู้ นะ ว่ามันต้องมีสาธกะ ต้องมีสัปปายะต้องมีโคจระคือการ รู้อยู่แล้ว เพราะทางกรรมฐานเนี่ยเขาศึกษามาแล้วเนี่ย นะ ในการจะก้าวไปข้างหน้านี้เนี่ยมันมีความจำเป็นอะไร นะถ้าก้าวไปด้วยความจำเป็นเข้าใจว่า ถ้ายืนอยู่เฉยๆแบบนี้เนี่ย นะสิ่งที่ประสงค์ก็จะไม่เกิดขึ้นเช่น ของที่เราจะไปหยิบเอาเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้มันมันก็ไม่มีทางจะหยิบได้ใช่ไหมครับความจำเป็นก็คือว่า เช่นเราจะต้องต้องการไปหยิบช้อน ใกล้ๆเนี่ย ถ้าเรายืนอยู่เฉยๆช้อนมันก็มาไม่ได้ นะครับเอื้อมก็เอื้อมไม่ถึง ความจำเป็นก็คือว่าช้อนนี้จะต้องเอามาตักอาหาร อาหารบริโภคแล้วก็จะได้มีกำลัง นะแก้หิวได้อย่างนี้ใช่ไหมครับเกิดกำลังในการศึกษาปฏิบัติธรรมได้ นะเพราะฉะนั้นความจำเป็นก็คือต้องก้าวไปสั้นๆสองก้าวเพื่อหยิบช้อน นั่นแหละในระหว่างที่ก้าวไปสั้นๆนั้นแหละ สามารถ ฝึกหรือว่าสามารถรู้ด้วย สัมปชัญญะตัวนี้ก็ได้นะครับ นะก็มีทั้งสัตตกะมีทั้งสัปปายะ นะเพราะว่าถ้าจะใช้มือบางทีมัน มันไม่สัปปายะใช่ไหมใช้ช้อนมันมันสะดวกกว่า นะแล้วก็ กรรมฐานเขาเรียนมาดีแล้วอะไรเป็นนุรูปธรรมอะไรเป็นนามธรรม ถ้าศาสตร์แห่งวิปัสสนานะครับ นะหรือ กรรมฐานกองใดก็ตามที่เขาใช้อยู่ นะใจที่ยังเป็นไปกับกรรมฐานนั้นก็เป็น โคจระสัมปชัญญะใช่ไหมครับส่วนอสัมโมหะเนี่ย ความรู้ที่เกิดขึ้นสลับนะครับรู้สภาวะต่างๆอาจจะ รู้สภาวะของธาตุลมได้สภาวะของธาตุดินได้แล้วแต่เลยครับ นะไม่ได้บังคับว่าจะต้องรู้ทีเดียวทั้งหมดนะ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ วันนี้ก็เลยเอาข้อเดียวก่อนนะครับในเรื่องของการก้าวไปถอยกลับ ยังมีอีกหกข้อนะครับการแลดูเหลียวดู การคู้เข้าเหยียดออกนะครับท่านก็จะให้แง่มุม ในการ ได้ข้อมูล ข้อมูลของสัมปชัญญะทั้งสี่ บางอาการท่านก็จะเน้นอธิบายสัมปชัญญะบางตัวนะครับ นะแต่ให้รู้ว่าทุกๆอาการเนี่ย สัมปชัญญะทั้งสี่ก็ต้องฝึกได้ทั้งหมดนะครับ นี่ก็เป็น บทธรรมที่ยกขึ้นมากล่าวในวันนี้นะครับ ก็ท่านทั้งหลายจง เพ่งพินิจนะครับเป็นผู้ไม่ประมาทในพระสัทธรรม ชีวิต ไม่ใช่โอกาสง่ายๆที่จะมีโอกาสได้มาสนใจในเรื่องพวกนี้นะครับ เมื่อมีโอกาสแล้วก็ ทำโอกาสอันดีที่ตนได้ให้เกิดคุณค่าสาระมากที่สุดนะครับ ขอทุกท่านจง มีความสะดวก ในการเป็นอยู่และในการ ปฏิบัติธรรมในการทุกเมื่อเทอญ